안녕하세요 เดโจ입니다 สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของเราอีกเช่นเคยนะ วันนี้เป็นคลิป Unboxing EP ที่ 8 แล้วทุกคน วันนี้ก็มีของมาส่งเราทั้งหมดด้วยกัน 2 ชิ้นทุกคน เราก็มาดูชิ้นเล็กๆกันก่อนเลยดีกว่านะว่ามันจะคืออะไร โอเค เริ่ม แกะง่ายไม่ต้องพึ่งมีดคัตเตอร์ เห็นเงาป่ะทุกคนที่แบบน้องใส่เขาใส่อะไรอ่ะอุ้ยมีของแถมด้วย น้องเขาใส่แบบว่าเหมือนเป็นนวมอ่ะผ้ามัดก่อนที่จะใส่นวมอีกทีหนึ่งทุกคนอันนี้เราไปดิวมานะทุกคนใช้เวลารอเกือบเดือนหนึ่งอะเดือนกว่าๆเลยอะทุกคน ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะ230 ถือว่าแพงมาทุกคน โอเค เราก็มาดูสภาพการ์ดกันเลยดีกว่าเนาะตอนที่เราหาดีลอะทุกคนแบบสมัยก่อนเราจะบอกว่าการ์ดเนี่ยเราเห็นในแท็กขายกันแบบบ่อยมากเลยนะเห็นแบบเห็นถี่อะแต่พอเราดิวปุ๊บอะคือไม่ค่อยเห็นคนปล่อยขายแล้วว่าเราก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะหายไปไหนวะอะไรเงี้ยมาดูสภาพการ์ดกันเลยดีกว่านะทุกคน โหไม่มีตำหนิเลยอะ การ์ดเจโน่ที่มาจากอัลบั้ม V Boom นะทุกคนแต่เราจำมันมาจากเวอร์อะไรวะมันมี2เวอร์ปะคืออีกเวอร์นึงมันจะเป็นที่หลับตาแล้วชู2นิ้วข้างหลังนะที่เราเคยได้มาแล้วพูดงงๆปะโอเคทุกคนเราก็มาต่อกันด้วยชิ้นที่2ชิ้นนี้กันเลยนะโอเคมาแกะกันอันนี้ก็แกะด้วยมือเปล่าได้เหมือนกันไม่ต้องพึ่งมีคัตเตอร์เลยฮะ โอ้ คือไม่ต้องให้รู้อีกแล้วอะคือพลิกมาก็เห็นเลยว่ามันคืออะไรเราขอแกะก่อนมันเป็นเซตสติกเกอร์แล้วเราก็เลือกเจโน่มาคือสติกเกอร์อะเราไม่ได้มุ่งเน้นเท่าไหร่ทุกคนเน้นการ์ดของกู๊ดที่ตรงนี้เห็นปะเนี่ยเราอยากได้การ์ดก็เลยสั่งใช้เวลา pre ประมาณ2เดือนได้อะโอ้โห ถือว่านานอยู่นะแต่คือเวลามันเดินเร็วมากอะจนแบบอ้าวแป๊บๆก็ได้ซะแล้วอะไรเงี้ยโอเคเราก็มาดูเซตสติกเกอร์เจโน่กันเลยนะทุกคน เป็นสติกเกอร์แบบบางๆในราคา350 บาท ถือว่าแพงอยู่นะ แต่สติกเกอร์ก็น่ารักดูเนาะดูดิ ทำไมมีซ้ำๆกันนะ Back to School NCT Dream Jeno นี่ที่เรามุ่งเน้นก็คือสิ่งนี้เลยทุกคนที่เราตั้งใจ pre ก็คือการ์ดของกู๊ดนี้นั่นเองอ๋อเขาห่อมาให้ด้วยถือว่าดีเราก็มาดูตำหนิกันดีกว่าถ้ามีตำหนินี่ช็อกเลยนะเนี่ยเป็นมือหนึ่งก็แกะครั้งแรกอะเนี่ย โอเคเราก็มาดูรายละเอียดการ์ดกันดีกว่าเนาะ โอเคโล่งใจทุกคนการไม่มีตำหนิวันนี้ก็ได้ของมาทั้งหมด2ชิ้นด้วยกันนะทุกคนสวัสดีวันที่4กรกฎาคมนะทุกคนนี่ก็เป็นเดือนใหม่แล้วก็สวัสดีเดือนใหม่ทุกคนเลยนะวันนี้ก็มีของมาส่งเราด้วยกันทั้งหมด1ชิ้นรูปร่างหน้าตาแบบนี้มันก็คือไปดูกันดีกว่านะทุกคนว่ามันคืออะไร ทันทันแดนโอ้โห เปิดมาก็เห็นเลยครับว่ามันคืออะไร มันก็คือการ์ดเจโน่ทุกคน เปิดกันต่อเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นการ์ดเจโน่จากอัลบั้มอะไร แต่เชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละ ทันทาดาดานมันก็คือการ์ดเจโน่ Hot Sauce เวอร์ชัน Crazy นั่นเองนะทุกคน กว่าจะมาส่งเราสั่งเขาไปเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วแต่เขาคือเลื่อนส่งมาเงี้ยเพราะว่าแม่ค้าป่วยก็เลยได้รับของนานไปหน่อย โอเค มาเราก็มาส่องไฟกันเลยดีกว่าเนาะว่าน้องจะมีตำหนิตรงไหนหรือเปล่า ด้านหลังการ์ดก็ไม่มีตำหนิ วันนี้เราก็ได้การ์ดเจโน่เวอร์ชัน Crazy มา 1 ใบ มาทุกคนเรามาเอาการ์ดเจโน่ Crazy เก็บเข้ากลุ่มกันดีกว่า แล้วก็จะมาอัปเดตด้วยว่าตอนนี้เราได้เจโน่อัลบั้ม Hot Sauce ครบทั้ง 3 เวอร์แล้วหรือยัง ทึดทึดดเท่ากับว่าตอนนี้เราได้เจโน่จากอัลบั้ม Hot Sauce ครบทั้ง 3 เวอร์แล้วนะทุกคนก็มีเวอร์นี่คือเวอร์ Crazy อันนี้คือเวอร์ Boring และส่วนนี้ก็คือเวอร์ Chilling ครบแล้วครับ ที่จริงอ่ะเรากะว่าจะเก็บไม่ครบดิเราจะเก็บแค่การ์ด Boring เท่านั้นนะเพราะว่ารู้สึกว่าการ์ด Boring มันถูกจริตเราที่สุดแล้วแต่ไปมาแบบมันมีแค่3เวอร์เองวะเราก็เลยเก็บให้ครบเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย AR Selfie ก็มี โอเค ตอนนี้อัลบั้ม Hot Sauce ก็เกือบปิด job แล้วทุกคน แต่ตอนนี้เหลืออัลบั้ม Repackage ที่เราสั่ง pre กับเพื่อนไปอีก2บั้มนะทุกคน ก็ขอให้ตอนที่เราแกะรีวิวอ่ะก็ขอให้ได้น้องเจโน่มาก็แล้วกันเนาะสวัสดีเย็นวันที่ 14 กรกฎาคมนะทุกคนวันนี้ก็มีของมาส่งเราด้วยกันทั้งหมด 2 ชิ้น ซึ่ง 2 ชิ้นนี้ก็เป็นการ์ดนะทุกคน เพราะว่าเป็นการ์ดที่เราเอาไปแลกมานะทุกคน ถ้าใครยังไม่ดู EP ที่ 3 ของจวกน้องออกจากปั๊มก็ไปดูกันด้วยนะทุกคนจะได้รู้ว่าเราได้การ์ดใครอะไรอย่างนี้ เราก็มาดูเจ้าซองไหนดีอะเอาเป็นกล่องก่อนละกันน่าจะแกะยากกว่า เอาเป็นกล่องนี้ก่อนละกันทุกคน แถม Post-it มาให้ด้วยขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่มาแลกกันนะคะ คือเราไม่ได้ติด Post-it อะไรไปให้เขาเลย เราก็มาดูกันเลยว่าการนี้จะเป็นการ์ดของใครฮนาชื่อเซต ทะแดนอ้าว อันนี้ก็ถ้าเป็นสีแดงนี้น่าจะเป็นการ์ดสูทดำหรือการ์ด agent นะทุกคนโอเคเราก็มาแกะอีกชั้นหนึ่งการ์ดที่เราเอาไปแลกเป็นการ์ดนี้ก็คือการ์ด agent แจมินนะทุกคนหรือการ์ด agent ไก่โต้งอะไรที่ทุกคนพูดกันอะเรามาแลกเป็นการ์ดเจโน่นะเองทุกคนโอเคเราก็มาดูตำหนิกันเลยว่ามันมีหรือเปล่า ถึงมีก็ไม่แคร์ครับเพราะว่ารอบนี้แพ็คบ้ามาห่วยมากเป็นร้อยเกือบถูกการ์ดเลยทุกคนแทแดนได้มาแล้วเฮ้ยคือไม่มีตำหนิเลยอะทุกคน ขอบคุณที่มาแลกกับเรานะครับ มาต่อมาก็เป็นซองนี้นะทุกคน Let's go ใครอะเอ้ย นี่มันเฉินเลิกกินไอติมเนี่ย อย่าบอกว่าทำอะไรนะ ซองห่อมาน่ารักมากอะ เฮ้ยจริงๆด้วยห้องเก็บการ์ดน่ารักมากเราจะเอานี้ไปใช้ต่อเราต้องแกะดีๆแหละ เก็บเอาไปใช้ต่อนะฮะเฮ้ยทำซองมาน่ารักมากสุดยอดอะห่อมาเก๋มากคือไม่กล้าแกะเลยจริงๆมันสวยอะแต่เราก็ต้องแกะเพื่อดูการ์ดนะฮะทุกคนจะได้รู้ว่าเราเอาการ์ดไปแลกเป็นการ์ดอะไรแกะเบาๆมึงทำไมเขาทำดีจังเลยอะเนี่ยตรงนี้ให้ดึงเลยเหรอดีมากอะแทนแต่แดขอบคุณที่แลกกับเรานะครับมันก็คือการ์ดดิน้องเชลเลอร์เวอร์ชัน Hello ทุกคนเราเอาพี่มาร์ค Hello ไปแลกเป็นเชลเลอร์คือเราชอบเชลเลอร์ใบนี้มากคือแบบมันสวยจริงๆอะทั้งแบบสีผมหญ้าชุดแบบมันตัดกันมากอะสวยสวยสวยโอเคเราก็มาดูสภาพการ์ดกันเลยดีกว่า ไม่มีตำหนิเลยทุกคนถือว่าโชคดีมากโอเควันนี้เราก็ได้การ์ด2การ์ดนี้มานะซึ่งเป็นการ์ดที่เราเอาไปแลกมาอันนี้เอาแจมินไก่โต้งมาแลกเป็นเจโน่ส่วนใบนี้เอามาร์ค Hello ของเราไปแลกเป็นเชลเลอร์ Hello นะทุกคนขอบคุณนะครับที่มาแลกกับเรา สวัสดีวันเสาร์ที่ 17 กรกฎาคมนะทุกคนวันนี้ก็มีของมาส่งเราด้วยกันทั้งหมด 1 ชิ้นถ้วนเราก็มาแกะกันเลยดีกว่านะว่ามันจะคืออะไร Let's go โอ้คือเปิดมาก็เจอน้องเลยนี่ก็คือการ์ด agent G2 นะทุกคนเราเอา agent ของแฮชานไปแลกเป็น G2 มานะทุกคนก็คือแลกมาใน Twitter นี่แหละโอเคเราก็มาดูการ์ดกันเลยดีกว่านะว่าสภาพน้องจะเป็นยังไงบ้างคนเราก็มาส่องไฟกันเลยดีกว่านะ คือเหมือนตรงนี้จะเหมือนเป็นรอยพับนิดหน่อยแต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรทุกคนเพราะว่ามันก็มองด้วยตาเปล่าก็ไม่เห็นอยู่ดีโอเควันนี้เราก็ได้ G2 Agent มานะทุกคนสวัสดีวันที่ 19 กรกฎาคมทุกคนวันนี้ก็มีของมาส่งเราด้วยกันทั้งหมด 1 ชิ้นมันก็ไม่ได้เชิงกับว่าส่งหรอกทุกคนเพราะเราไปเอากับเพื่อนเองที่บ้านเพื่อนเลยนะทุกคนมันก็คือกูสของ NCT Dream นั่นเองทุกคนเราพีแก้วก็ร้านนี้นั่นเอง ฝากอีกแล้วครับผมร้านเพื่อนเราอันนี้เพื่อนเราก็พีกูดมาด้วยนะทุกคนโอเคจะเป็นอะไรเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ อันนี้กล่องย้ำมาตั้งแต่แบบเขาขนส่งมาเลยทุกคน นี่มันก็คือแก้วนี้นั่นเองทุกคนในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วแก้วเก็บความเย็นเก็บจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ทุกคนแล้วก็มาดูข้างในกันดีกว่าเนาะนี่ไฮไลท์เราคืออยู่อันนี้ฮะติ๊งดองไฮไลท์เราอยู่ที่การ์ดเจโน่อันนี้นั่นเองทุกคนเป็นการ์ดกูดนะทุกคนอันนี้เราก็มาดูของข้างในดีกว่าว่าแถมอะไรมาบ้างอันนี้ก็เป็นอะไรก็ไม่รู้อะ มีแค่นี้มีแค่แก้วการ์ดแล้วก็เป็นเหมือนเมนู โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะลองมาอ่านออเดอร์คร่าวๆดูนะว่ามันมีอะไรบ้างอันแรกอ่านว่านาเมริกาโน่อันที่สองอ่านว่าเชโนราเต้เจโนลาเต้อันนี้อ่านว่ามัคซุพักจุสน้ำแตงโมมัคคึกับน้ำแตงโมน่าจะเป็นแบบออเดอร์กวนๆหรือเปล่าวะเนี่ยอันนี้อ่านว่าพลซอนเนดอันนี้อ่านว่ารอนจิเนดอันนี้อ่านว่ารอรอเอดอันสุดท้ายอ่านว่าแฮมชิโชโกโรเตเอาเป็นว่าวันนี้เราก็ได้กูดแก้วน้ำของ NCT Dream มา1ชิ้นนะทุกคนสวัสดีวันที่ 21 กรกฎาคมนะทุกคนวันนี้ก็มีของมาส่งเราด้วยกันทั้งหมด 1 ชิ้นจะเป็นอะไรก็มาดูกันเลยดีกว่าเนาะ ทันทะดาแดนห่อมาแบบนี้รู้เลยค่ะก็คือการ์ดนั่นเองทุกคนไม่ต้องลุ้นแหละ อันนี้ก็เป็นคำขอบคุณจากแม่ค้าที่เราไปดิวการ์ดกับร้านเขามานะทุกคนโอเค ทุกคนอาจจะรู้เลยนะว่าการ์ดที่เราดิวมาเป็นใครนั่นคือเจโน่แต่ทุกคนคงไม่รู้หรอกว่าเป็นเจโน่จากบั้มไหนเป็นจากอีเวนต์ไหนอะไรยังไงโอเค เราก็มาดูพร้อมกันเลยดีกว่าเนาะ อันเนี้ยการนี้เราก็ไปดิวกับร้านในทวิตเตอร์มาทุกคนใช้เวลาดิวประมาณเกือบเดือนหนึ่งได้อะเราพีจากร้านคุณเค้กนะทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนรู้จักหรือเปล่าแต่ร้านเนี้ยพูดดีมากพูดเพราะมากแล้วก็แบบขยันหาการ์ดดิวให้ทุกคนเป็นร้านที่แบบดีอะทุกคนเราเห็นแบบมีแต่คนไปดิวกับเขากันเยอะมากเชื่อถือได้ทุกคนเราแนะนำเดี๋ยวเราจะแทรกแอคทวิตเตอร์ของเขาให้ดูนะทุกคน นี่เลยเผื่อใครสนใจที่จะไปหาดิวการ์ดนะทุกคน แต่ส่วนใหญ่เราเห็นเขาดิวการ์ดแต่แบบ NCT มากกว่านะทุกคน โอเค เราก็มาดูตัวการ์ดกันต่อเลยดีกว่าเนาะแท้มันก็คือการ์ดเจโน่นั่นเองนะทุกคน อันนี้ก็เป็นเจโน่จากอัลบั้ม Hot Sauce น่าจะเป็นรอบ Y Global Music นะทุกคนนะเนี่ยการ์ดนี้ ตอนแรกๆเรากะว่าจะไม่เอาการ์ดนี้เราแต่ไปมาเก็บก็ได้ว่าอะไรเงี้ยเราก็เลยไปหาดิวกับเขามานะทุกคนโอเคเราก็มาดูสภาพการ์ดกันเลยดีกว่านะว่าน้องจะเป็นยังไงบ้างใบแค่นี้ก็เจ็บหนักนะทุกคนเราดิวมาในราคา600 บาทมาแล้วก็มาส่องดูตำหนิกันเลยดีกว่านะว่ามีหรือเปล่า กริบมากวันนี้เราก็ได้การ์ด Jeno Y Global มานะทุกคนโอเคเราก็มาเอาน้อง Jeno Y Global เข้ากลุ่มกันดีกว่านะทุกคนก็ถือว่าอัปเดตอีกแล้วอันนี้ก็เป็นการ์ดที่เราเพิ่งได้มานั่นเองทุกคนจากแก้ว NCT Dream เป็นกู๊ดแก้วกู๊ดโอเคเอาน้องเก็บกันถ้าแล้วเดี๋ยวเราก็จะเรียงแบบเจโน่แถวหนึ่งเลยนี่คือแบบไม่มีเนี่ยรอการ์ดคาเฟ่เจโน่มาอยู่แต่ยังไม่มาอันนี้ไม่รู้จะเอาอะไรใส่ดีทุกคนก็เลยเว้นว่างไว้เราอยากเก็บแบบเจโน่ก็อยู่ด้วยกันเจโน่อะไรเงี้ยก็เลยต้องแบบมีช่องว่างบ้าง สวัสดีในยามบ่าย 4 โมงของวันที่ 24 กรกฎาคมนะทุกคนวันนี้ก็มีของมาส่งเราด้วยกันทั้งหมด 1 ชิ้นถ้วนจะเป็นอะไรนั้นเราก็ไปดูกันเลย ของแถมน่ารักมากอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูของที่เขาให้มาก่อนนะว่ามีอะไรบ้างเป็นการ์ดมัคคึแล้วก็แฮชานก็เป็นสติกเกอร์นี่ก็เป็นเหมือนพวงกุญแจทำไมเขาแถมให้เยอะเขาได้กำไรอะไรบ้างนี่น่าเป็นยางมัดผมหรือเปล่าโอเคแล้วก็มาดูไฮไลท์กันเลยอันนี้เราก็ทำการแลกการ์ดมานะทุกคนคือเราเอาแจมิน Hello ที่เราเปิดได้จากโจ๊กน้องออกจากบั้ม EP ที่3อ่ะเอาไปแลกเป็นใครเอ่ยเอาไปแลกเป็นใครเราก็มาดูกันดีกว่านะทุกคนเกือบหลุดปากพูดไปแล้วเชียวแต่ทุกคนก็น่าจะเดาออกแล้วว่าเราเอาไปแลกเป็นใครแต่เขาบอกว่ากว่าจะหาแลกได้คนนี้ก็ถือว่านานอยู่นะได้บ้างมาเกือบอาทิตย์หนึ่งอ่ะกว่าจะได้แลก หลุดมาอย่างนี้เลย มันก็คือการ์ดเจโน่นั่นเองทุกคน อันนี้เป็นเวอร์ Future นะ เราเอาแจมิน Hello ไปแลกเป็น Future มา ซึ่งจริงๆอ่ะเรากะว่าจะเอาแจมิน Hello ไปแลกเป็นเจโน่ Hello แต่คือตอนเนี้ยเหมือนเจโน่ Hello มันดังกว่า Future มั้ง ทุกคนก็เลยแบบไม่มีใครแลกเลยทุกคน ก็เลยเอาแจมิน Hello ไปแลกเป็นเจโน่ Future แล้วกัน เพื่อแบบว่าอนาคตเราจะได้ไม่ต้องซื้อด้วยไง แล้วเรากะว่าเราจะเก็บการ์ดเจโน่แล้วแหละ โอเค เดี๋ยวเราก็มาดูสภาพการ์ดกันเลยเจโน่ Future จะมีตำหนิเป็นรอยทับการ์ดนิดๆประมาณตรงนี้ทุกคน ซึ่งไม่ซีเรียสอยู่แล้วครับ ข้างหลังก็กริบขอบคุณที่มาแลกกับเรานะครับ ดีใจมากเลยที่ได้เมนตัวเองมาครอบครอง ขอบคุณนะครับ ถือว่าโชคดีเหมือนกันนะเนี่ยที่เราแบบไปเจอคนอยากได้แจมิน Hello พอดีก็เลยเอาไปแลกเลย โอเคทุกคนนี่ก็เข้าสู่ช่วงท้ายคลิปแล้วนะเราก็มาสรุปกันดีกว่าว่าวิดีโอแกะพัสดุ EP นี้มีอะไรบ้างที่เราได้ทำการแกะพัสดุนะทุกคน อย่างแรกเลยนั่นก็คือการที่เราไปดิวมาทุกคนนั่นก็คือเจโน่มัมหมี อย่างต่อมาก็คืออันนี้มาจากเซตสติกเกอร์นะทุกคนแต่เซตสติกเกอร์เราเอาไปที่อื่นเราก็เลยเอามาแต่ให้ดูแต่การ์ดก็พอ อย่างต่อมานั่นคือเจโน่ Crazy จากอัลบั้ม Hot Sauce ทุกคน อย่างต่อมานั่นก็คือการแลกการ์ดนะทุกคนอันนี้เราเอามาร์ค Hello ไปแลกเป็นเชลเลอร์ Hello มา ต่อมาเลยนั่นก็คือ Agent เจโน่ทุกคนเราเอาไก่โต้งแจมินไปแลกเป็นเจโน่ใบนี้มา อันนี้ก็เป็นการแลกการ์ดอีกเช่นเดิมเหมือนกันทุกคนเอา Agent แฮชานไปแลกเป็น Agent จีซองมานะทุกคน อย่างต่อมาเลยอันนี้ก็เป็นกูสเป็นแก้วกูสคือแก้วอันนี้นั่นเองทุกคน อันนี้เราสั่งจากร้านเพื่อนนะ อย่างต่อมาก็เป็นการดีลการ์ดเหมือนกันทุกคน อันนี้ก็เป็นเจโน่จาก Y Global Music ทุกคนมาจากอัลบั้ม Hot Sauce อย่างสุดท้ายที่มาวันนี้เลยนั่นก็คือการแลกการ์ดทุกคน อันนี้เราเอาเจมิน Hello ไปแลกเป็นเจโน่ Future มานะทุกคน โอเค ของที่เรามีทั้งหมดในคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคน ส่วนใหญ่เห็นไหมทุกคน มีแต่เจโน่ทั้งนั้นเลยอะแล้วแบบเยอะมาก รวมกันเลยคือกี่ใบก็ไม่รู้อะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 ใบทุกคนในคลิปนี้เราก็แกะการ์ดไปทั้งหมด 9 ใบ โอเค คลิปนี้เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะทุกคน คลิปหน้าเราจะมาแกะอัลบั้มหรือแกะพัสดุอะไรก็ขอให้ทุกคนติดตามกันด้วยนะสำหรับวันนี้ก็อันยอง สวัสดีครับ